สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องสงสัยว่าเปลี่ยนตัวคนขับ หลายคนเคยเจอกรณี สงสัยว่าจัดฉากชนกัน สงสัยว่าไม่ได้ชนกัน การสงสัยของบริษัทประกันภัยสงสัยสักสามเดือน สงสัยสักสองเดือน เป็นไงครับ ผู้บริโภคเสียหายสิครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเกิดกรณีดังกล่าวเนี่ยพอท่านเดินเรื่องไปร้องเรียนคปภท่านไม่ได้ปรึกษาทนายก่อน ท่านก็เข้าใจว่าหน่วยงานเนี้ยเดี๋ยวดูนะ อันนี้เรื่องด่วนนะ หน่วยงานเนี้ยจะช่วยเหลือได้ ผลเป็นไงครับ เมื่อไปร้องสำนักงานที่จะช่วยเหลือชาวบ้านกลับกลายไปบอกว่าอะไรต้องไปพึ่งศาลแล้วคุณจะตั้งสำนักงานนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ชาวบ้านสุดท้ายต้องกลับมาหาทนาย แน่จริงคุณติดป้ายไปเลยว่าปรึกษาทนายก่อนมาร้องคปภสิ แต่คุณเล่นโฆษณาว่าอะไรมาร้องคปภได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเขาก็เข้าใจว่ายังไงไปหน่วยงานคุณแล้วหน่วยงานคุณจะช่วย แต่การได้กลับหาเป็นเช่นนั้นไม่ ไปบอกเขาอีกนะ ว่าเขาไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดประโยชน์เพราะไม่มีคู่กรณี ความรู้ทางกฎหมายก็ไม่มียังไม่ฉลาดพออีก การที่เขาถูกละเมิดซ้ำเนี่ยบริษัทประกันภัยสงสัยแล้วไม่ยอมซ่อมรถเขาไม่อนุมัติราคาเขาเนี่ยคุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นรถคุณมั่งอ่ะคุณจะทำยังไง เพราะฉะนั้นกรณีที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านหลายคนหรือผู้บริโภคหลายคนที่เกิดขึ้นว่าบริษัทประกันภัยไม่ยอมจ่ายเนื่องจากสงสัย ผมยืนยันสงสัยไม่สามารถปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้ ถามว่าแล้วเราต้องเดินเรื่องยังไงล่ะเนี่ยแหละปัญหาทางกฎหมายแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อไหมสุดท้ายคุณก็ต้องหาทนาย ในเมื่อต้องหาทนายก็ควรจะหาทนายตั้งแต่แรกแล้วทนายจะเรียกให้สะสมเลยทั้งค่าทนายทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆนานาไอ้พวกประเภทบริษัทประกันภัยฉวยโอกาสจ้องเอาเปรียบคนเนี่ยโอเคนะเป็นอุทาหรณ์เดี๋ยว insert ให้ดูเรื่องนี้เกิดเหตุอยู่ที่จังหวัดระยองสุดท้ายหายสงสัยเลยพอมีทนายซ่อมรถอนุมัติหมดอย่าลืมกดไลค์กดตามกดทุกแพลตฟอร์มและช่องทางในการติดต่อก็ inbox เข้ามาเป็นหลักก็แล้วกันส่วนเบอร์โทรก็อยู่หน้าเว็บขอบคุณครับ